บ่ตาแมวว่าสิขายให้ติเครื่องอันนี้นะ
เอาแล้วเอาไปใส่หรอ เราไปน้ำ
หืมเครื่องเครื่องเราห่างแล้วมัน มันดำ
เคยไปทนายโสวะเคยเห็นหนูวะ อ๋อนึกว่าหนูเคยเห็นพี่อยู่ ฮะ ไม่ขาย หนูไปอยู่ล็อกสุดท้าย เมียน แบนเป็นล็อกไหม โอ้ตั้งเป็นเป็นล็อกเลหนูเป็นเลพี่ ย่าหยิบได้เลย
โทษนะคะ
บางเทื่อได้ไปอยู่ล็อกหน้าใช่ เออ
นี่ สวย
โอ้
นี่